สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้กลับมา กับบรรยากาศร้านโล่งๆนะครับ เพราะว่าวันนี้ ไปวิ่งเล่นอยู่ข้างหลังร้านมาครับผมก็เลยเปิดร้านช้าไปสักหน่อย อันนี้นะครับ ก็ ไปทำ ข้าวต้มธัญพืชแบบใหม่มา มีน้ำผึ้งนะครับ เพิ่มน้ำผึ้งเข้าไปอ่าอันนี้มีข้าวโพดด้วยอ่านี่ยัดเข้าไปนะครับ เนี่ยข้าวต้มธัญพืชนะครับ ที่เป็นแค่ข้าวบาเล่อย่างเดียวนะครับ ราคา หนึ่งจุดสองหก นะครับ ถ้าใส่น้ำผึ้งเข้าไปเป็น หนึ่งจุดสี่สอง แต่เปลี่ยนจากน้ำผึ้งนะครับ เป็นข้าวโพดก็จะได้ หนึ่งจุดสามสอง นะครับ ซึ่งมันจะได้แบบว่าเพิ่มอย่างเงี้ยแหละครับ นิดๆหน่อยๆ แต่ว่า อ่า เรียกว่าไงดี มันใช้ ในการแบบว่าปริมาณในการขายครับ เพิ่มอาจจะแบบเพิ่มอย่างไร ทีละแบบว่าสิบ สิบเหรียญเงินอย่างเงี้ยครับ สิบเหรียญเงิน แต่ว่าเราขายทีหนึ่ง ทำทีหนึ่งครับ เราได้ยี่สิบถ้วยอย่างเงี้ยครับ ก็คือสิบเหรียญเงิน ยี่สิบถ้วย ก็ได้เยอะเลยนะ ได้เป็นเหรียญทองเลยนะ เข้าโอลิมปิกเลยนะ แต่เช่นเดิมครับ ร้านเราก็รีโนเวทครับผม มีโต๊ะเพิ่มมาอีกโต๊ะหนึ่ง จากที่เมื่อวานนะครับผม เตรียมไปแล้วแต่ไม่ได้วาง ทีนี้เราก็จะวุ่นวายมากขึ้นนะ คือตอนนี้อยากออกไปตักน้ำมากเลยครับ ออกไปไม่ได้ ลูกค้าเข้าไม่หยุด เสิร์ฟไม่หยุดเลยครับผม ขอขอขอไปตักน้ำก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแปะมา น้ำหมด แล้วไม่ถังน้ำ มีถังน้ำอยู่หลังบ้านไหม มีถังน้ำอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวก็ ไปตักน้ำอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวก็มีคนโทรมาพ่อมึงจะตาย ไม่ใช่คนละเรื่องคนละเรื่อง ไม่เกี่ยวกันนะมันหนัง ใครเคยดูจะรู้นะครับ เอาเยอะเย็นคนไหนวะ มองไม่เห็น โอ้โห คือแบบมันคนมันคุยกันเยอะแล้วมันแบบเนี่ยครับ ตัวอักษรมันทับกันแล้วมันมองไม่เห็นว่าใคร อารมณ์เสีย วิ่งไปไม่ทันครับ ต้องเพิ่มความเร็วในการทำความสะอาดแล้วแหละ ไม่งั้นทำความสะอาดไม่ทัน แล้วโอเค เรายังมีอยู่ ไปวิ่งไปหลังบ้าน เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยจะวิ่งไปหลังบ้าน เฮ้ย ไม่ทันอีกแล้ว อืม จะวิ่งไปหลังบ้าน มาไม่ทัน ตายแล้ว เดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับว่าออเดอร์เรามีออเดอร์อะไรมีออเดอร์อยู่แต่จำไม่ได้ว่าออเดอร์ให้ทำอะไร ออเดอร์เบียร์เนี่ยแหละครับ แป๊บนึงนะแปะเช็ดโต๊ะอยู่ โอ้ยจะเดินไปดูออเดอร์ เอา <laughs> คือก้าวขากำลังจะออกจากเคาน์เตอร์เดินมากันอีกแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ดูซิวันนี้เปิดร้านช้าแต่โต๊ะเพิ่มจะเอ้ยอะไรนี่ ห่วยแตกไปเลยไอ้ลูกค้าห่วยแตก โอ้ยไม่ได้เช็ดโต๊ะ เข้ากันไม่หยุดไม่หย่อน แต่ไปดูออเดอร์ก็ดูไม่ได้ โอ้ยทำหกใส่พื้นอีก อ่ะกวาดเข้าไป ดูโต๊ะยังไม่เพิ่งจะเช็ดไปสองโต๊ะไอ้โต๊ะนี้เลยแก อ่ะมา โอ้โห ขอขอไปตักน้ำแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห น้ำมันใช้ไม่พอจริงอะต้องแต่ต้องซื้อถังน้ำเพิ่ม ไม่เน้นคราฟนะครับเน้นซื้อ วิ่งอยู่เงี้ยยังไม่ทัน <laughs> โอ้ อยากจะเข้าหลังร้าน เดี๋ยวมา จะอีเอ้า เฮ้ย ไปหลังไปข้างนอกไปตักน้ำนะครับผมแต่ว่าไม่ดูนะครับว่าออเดอร์ของมามันคืออะไร โอ้ก็พูดอยู่ว่าจะไปดูออเดอร์ของ อ่ะ เออ เออ เออฮะ อ่ะเช็ดโต๊ะแล้วก็วิ่งไปเสิร์ฟต่อ อ่ะกลับไปดูออเดอร์ของใหม่โอ้โหมีเลอะพื้นอีก เฮ้ย อ่ะอ่ะ ขอขอไปดูออเดอร์แป๊บหนึ่งนะ โอ้โหเข้ามาอีกซอง ทำไมออเดอร์มันดูในร้านไม่ได้ อืมอันนี้อะไรกินผลไม้นะครับแล้วก็ฮอปอ่อนขม ผลไม้เรามีนะ มาจากไหนซื้อครับ <laughs> โอ้ย เองสิ เองจะใจร้อนทำไม โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไม่ทันเช็ดโต๊ะเลย อ่ะเช็ดเช็ดอ่ะเดี๋ยวโอ้โหเช็ดอีกแล้ว ว่าจะไปหลังร้าน ดูพื้นก็เลอะ จะทิ้งไว้ก็ไม่ได้นะจะทิ้งไว้เดี๋ยววิ่งไปหลังร้านแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาอย่างนี้ โอ้โหโอ้โหย โอ้ยพวกเจ้านี่เนาะ โอ้โห ทำไมไม่ลุกมาพร้อมกัน เดี๋ยวมา โอ้โห อันนี้ก็เศษอีกโอ้โหตายแล้ว อ่าอันนี้ไหนวะ นี่ทั้งขมและหอมนะครับ เดี๋ยวผลไม้ อื้อเดี๋ยวค่อยทำอีกทีหนึ่ง ทำออเดอร์ก่อน ส่งขายก่อน แล้วมันมีไอ้ธัญพืชแต่งผลแต่งกลิ่นผลไม้นะก็เดี๋ยวก็ โอ้โห ครับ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  ใจเย็นครับ อ่ะเช็ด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  โอ้โห ผมว่าโต๊ะคงพอเท่านี้แล้วครับไม่น่าจะได้รีโนเวท <laughs> เอาแยะเอาแยะเอาแย้วเอาแย้ว เอาแย้ว เช็ดต่อ เออ ไอ้ร้านนี้โต๊ะมันเพิ่มขึ้นทุกวันเลยเว้ยแต่ว่าน่าจะไม่มีเพิ่มแล้วแหละ วิ่งไม่ไหว ลูกค้าเยอะจัด นี่ขนาดไม่มีเบียร์นะ โอ้ถ้าเกิดมีเบียร์ต้องมานั่งกดเบียร์อีกอะ ใครมาทิ้งอะไรแถวนี้วะเนี่ย เนียนนะเนียนนะเราอะ เหมือนพวกที่ชอบทิ้งขยะซุกตามต้นไม้ เนียนนะแต่เห็นนะ โอ้โหธัญพืชหายไปเยอะ เพราะว่าเราไม่มีอย่างอื่นมาทดแทนนะยังไม่มีเบียร์อื่นมาทดแทน เช็คเช็คก่อนเช็คหลังร้านก่อน ใจเย็นๆเราต้อง craft อ่าไม่มี มันเป็นอะไรที่ใช้เยอะมากๆเลย ข้าวบาเล่นะฮะถ้าอยากจะทำเบียร์ต้องใช้ข้าวบาเล่เยอะมากๆมาอีกแล้ว แล้วก็ดันเอาข้าวบาเล่ไปทำ <laughs> ข้าวหมดแล้ว เลยไม่มีคราฟเบียร์ อื้อได้รางวัลการเช็ดโต๊ะนะ เป็นร้านเช็ดโต๊ะดีเด่น เข้ามากันไม่หยุดไม่หย่อน แปะวิ่งไม่ไหวจริงๆ หนาวไหมหนาวไหมหนาวเดี๋ยวเปิดเตาผิงให้ ตอนนี้แปะเหงื่อชกแล้วเนี่ย คนอื่นหนาวแต่แปะไม่หนาวนะเพราะแปะวิ่งตลอดเวลาแปะ cardio อยู่เนี่ย วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่เนี่ย คือว่าถ้าเกิดเรา อันนี้น่าจะเป็นจุดสังเกตได้แล้วครับว่าถ้าเกิดเราไม่เอาแท็บเบียร์ไป ใส่ไว้ในหัวมันนะครับ เราก็จะขายเบียร์ไม่ได้ เนี่ยถือไว้ในตัวสองอันเนี่ย แต่ต้องทำออกมาด้วยนะ ถ้าไม่ทำก็ขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปคราฟเบียร์อันนี้ขึ้นมาอีก เพื่อที่ว่าจะได้ขายสองอันที่อยู่ในตัวจะได้แบบว่า ไม่เสียของไปฟรีๆ ไม่งั้นเสียของไปฟรีๆสองอัน ก็คือมันเป็น ข้อสันนิษฐานได้ โอ้ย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  เอ้า มาอีกหนึ่ง ปิดกี่โมงดีวันนี้นี่ เนี่ย ที่อยู่เคาน์เตอร์ตอนนี้ ถ้าไม่มีใครเพิ่มปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะ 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 โอ้วันนี้ วันนี้ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากเลยนะ พุ่ง พุ่งขึ้นเยอะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว จากลูกค้านะครับ วันนี้ก็ เรียกได้ว่าครึ่ง ครึ่งหนึ่งเลยนะ เพราะว่า โอ๊ย ทำไมเซตหลังๆนี้มันได้สิบกว่าๆหรือเพราะว่าบรรยากาศร้าน อ๋อ น่าจะอากาศเย็นนะฮะ เช็คหลังร้านก่อน อ๋อ ยังไม่เสร็จกันเลย เอาละครับ วันนี้ก็ ส่งอาแปะแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยว ไปแอบทำอะไรต่ออีก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเห็นกันว่าอาแปะแอบทำอะไรมาเพิ่ม สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ โอ้ย ติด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  อ่า สวัสดีครับผม เจอกันวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย